ประเทศไทยนะ เสียดายมากว่าประเทศไทยเนี่ยมันทำอะไรมาที่เมืองกัมพูชาสงสารมากเนี่ย สงสารมากมาที่กัมพูชาแล้วก็มาเอาของกัมพูชาด้วยนะ เนี่ยดูสิบอกว่าเขมรเนี่ยไม่ดีเขมรเนี่ยมันไปไปเอาแผ่นดินไทยแต่จริงๆคนไทยพึงเกิดเองนะพี่น้องผมเนี่ยเสียดายสงสารสงสารอะไรสงสารมากสงสารมากสงสาร ประเทศเอ่อ ไทยมาทำแบบเนี้ยนะมันไม่ดีเลย
ชาวบ้านซึ่งช่วงนี้ห้าวเป็นพิเศษ นอกจากพวกนกคุ้มหลีอะไรแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มของพวก content creator
อืม
รอบเนี้ยเขาก็มาถึงตรงนี้เหมือนกันกลายเป็นจุดเช็คอินใหม่แล้วนะ
ครับ
ล่าสุดเห็นมานี่ติดป้องติดป้าย แล้วก็บอกว่ากลุ่มนี้เป็นนักเคลื่อนไหว บอกว่าไงรู้ไหมคนไทยนี่น่าสงสารจังเลยอ่ะ
อืม
เธอโดนรัฐบาลเธอหลอก ฟังให้ผ่านหูไป เหมือนแบบเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรที่มันผ่านหูไปคุณผู้ชมคะเพราะเรารู้ดีอยู่แล้วว่าความจริงมันคืออะไรสิ่งที่ทำเนี่ยไอ้พื้นแผ่นดินตรงนี้มันก็เป็นของไทยทั้งหมด
แต่ดูสิ มันมาทำแบบเนี้ย นะ บอกว่าเขมรนี่เขมรเนี่ยมันไป ไปเอา แผ่นดิน
แต่ที่ต้องกั้นเอาไว้ เพราะไม่อยากเห็นหน้าคนแบบนี้ ไม่อยากฟังอะไรแบบนี้ แต่กำลังจะให้ดูว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังฮุนเซนบัญชา บอกว่าต้องรื้อนะไอ้ตู้ตรงเนี้ย
ปฏิบัติการของเขมรณขณะนี้ต้องพูดตามตรงทหารเขมรไม่มีปัญญาจะรบฮะไม่ได้ปรามาสนะไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ยังโหลดเข้ามาไม่พร้อมก็เลยจะเป็นการเขาเรียกสงครามข่าวสาร
อ่ะใช่ค่ะ
ให้มีการแบบอินฟลูเอนเซอร์มาแล้วบอกสงสารไม่ต้องมาสงสารฉันสงสารตัวเองก่อนแผ่นดินตรงนี้คือแผ่นดินของประเทศไทยแล้วมันมีใครมาขโมยแผ่นดินเราไปเพื่อกันเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดการยั่วยุ ถ้าลองย้อนกลับไปดูนะถ้ามีสติปัญญาบ้างพอย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ต่างๆก่อนหน้านี้ ใครที่มันเอาหัวมาหม่งปืนนาวิกโยธินไทยอ่ะก็ไม่ใช่คนแถวๆนั้นหรอไม่ต้องมาพูดอะไรกันเยอะฮะคุณผู้ชมกั้นไว้เพราะไม่อยากเห็นหน้า มันเหม็นขี้หน้าเลยไม่อยากเห็น
แต่ในขณะเดียวกันละครเรื่องนี้มันต้องมี อี พี สอง
เออ
หน้าหนึ่งก็คือให้พวก content creator influ เลยเนี่ยทำคลิปแล้วก็คลิปไปลงในโลกออนไลน์จะได้ไปล้างสมองคนชาติเดียวกัน อีกหน้าหนึ่งฟ้องนานาชาติ เอากาชาดสากลคุณผู้ชมคะ ไอ ซี อาร์ ซี เข้าไปดูในพื้นที่ตรงแถวด้านหลังตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกัน
ก็จุดเดียวกันอ่ะจุดเดิม
จุดตรงนี้ก็ต้องพาเขาไปดูฝั่งหนึ่งก็คือต้องถ่ายคลิปไปด้วยหลอกคนไปด้วยอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องบีบน้ำตาบอกกับเจ้าหน้าที่ไปด้วยบอกว่าดูสิฝั่งของทหารไทยเนี่ยเข้ามารุกล้ำพื้นที่ของตัวเองแล้วก็สร้างความเสียหายนู่นพาไปดูสะพานใจจุมเนี้ย
อืม
โดน เอฟ สิบหก ทิ้งไข่ลงไปเพราะว่าตอนนั้นเป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงก็ไม่เป็นไรค่ะหลักฐานทุกอย่างในกองทัพไทยเราก็สามารถที่จะตอบโต้แล้วก็ชี้แจงได้ตามข้อเท็จจริงกาชาดสากลเขาก็ลงพื้นที่ไปตามคำเชิญของเขานั่นแหละ